สวัสดีครับ ผม เอ็น ไนน์ เนื่องจากมีคนขอดูการตั้งค่าของผมเยอะมากนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ผมปิดช่วยเล็งนะครับ แต่ถ้าใคร ยังรู้สึกว่าตัวเองยังยิงไม่นิ่ง ผมแนะนำให้เปิดนะ เพราะว่ามันช่วยให้เรายิงได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณอยากเป็นนักแข่ง ผมแนะนำให้ปิดช่วยเล็ง เพราะว่าในรายการใหญ่ๆ เขาให้ปิดช่วยเล็งในการแข่งขันนะครับ ผมจะอธิบายเพียงบางฟีเจอร์ที่สำคัญสำคัญนะ ใครที่ปุ่มหมอบหายนะครับ ให้ทำการปิดฟีเจอร์รวมท่าก้มกับท่าหมอบ แล้วปุ่มหมอบจะกลับมา ส่วนฟีเจอร์ความไวการวิ่งผมแนะนำให้ปรับไปที่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ มันจะทำให้เราวิ่งได้ง่ายขึ้น ไปดูกราฟิกกันต่อเลยครับ ในส่วนของกราฟิกนะผมปรับไปตรงที่ดีนะครับ หรือว่าสมดุลก็ได้แล้วแต่ ส่วน frame rate นี้ผมปรับสูงสุดเลยนะ รูปแบบหน้าจอผมเลือกสีสดใสกับคลาสสิกเท่านั้น ไปตอนที่ความไวครับ ในส่วนของความไวผมปรับไปที่ร้อยนะครับ ปรับแบบปกติเลยนะ ส่วน scope อื่นๆก็ปรับลดตามลำดับครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ใครดูไม่ทัน แนะนำให้กดหยุดวิดีโอ แล้วค่อยปรับตามหรือก๊อปโค้ดผมไปใช้ก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์นะ ต่อไปเป็นความไวกำหนดเองนะครับ โดยผมจะปรับในส่วนของ snipe เป็นหลักนะ ผมต้องการให้ snipe มันช้ากว่าปืนอื่นๆนะครับ เพื่อเพิ่มความนิ่งในการยิงนะ อันนี้ผมก็แยกโค้ดไว้แล้วเหมือนกันนะครับ เป็นต่อในหัวข้อสุดท้ายครับ ควบคุมนะ ผมก็ปรับปุ่มตามนี้นะครับ อันนี้เป็นแผงควบคุมของ iPad mini ห้า นะ ใช้กับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ใครที่ดูไม่ทันหรือไม่อยากจะปรับเองนะครับ ผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดติดตาม กดหัวใจ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ